คนที่จะนำและเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นนายกรัฐมนตรีใน
พอก่อนพอก่อนพอก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ให้กำลังใจทั้งหลาย
เสียงปรบมือต้อนรับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดสงขลาเขตสี่จังหวัดสงขลา
เขตสี่เบอร์ เบอร์ พลังประชารัฐเบอร์ ขอบคุณมากครับ
ความหวาดระแวง และมาปรองดองหัวใจ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้รักกัน พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้
อากีอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง
พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา
สวัสดีครับ วันนี้มาสงขลาความจริงเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมาดูพื้นที่ นะครับที่ป้อมของผมเนี่ยฝากผมมาดู ว่าจะเอาเศรษฐกิจลงมาช่วย ภาคใต้ได้ยังไง ลงมาดูพื้นที่ชายแดนภาคใต้สงขลาเป็นหนึ่งนะสตูลเป็นสองนะ มี นราธิวาสนะครับมีปัตตานีมียะลารวมห้าจังหวัด ห้าจังหวัดนี้เราจะจัดเป็นเขตพัฒนาพิเศษเหมือนที่ทำที่ อี อี ซี
อาเกียรด้วย อาเกียรอีกทีหนึ่ง เกียรอีกทีหนึ่ง
พี่น้องครับ การเลือกตั้งจะมีขึ้น พรรคพลังประชารัฐได้นำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากมาย ทั้งนโยบายบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน พร้อมเพิ่มประกันชีวิตอีก สองแสน บาทสำหรับผู้ถือบัตรพลังประชารัฐ ลดราคาน้ำมัน แก๊สและไฟฟ้าลงทันทีที่พรรคพลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาลโดยการจัดตั้งรัฐบาล น้ำมันเบนซินจะลดลงลิตรละสิบแปดบาท ปัจจุบันลิตรละสี่สิบสี่บาทกว่าเหลือเพียงยี่สิบห้าบาท น้ำมันดีเซล ลดลงลิตรละหกบาทสามสิบสตางค์ และจะลดลงทันที นะครับปัจจุบัน ราคาดีเซลลิตรละสามสิบสี่บาทกว่าเหลือเพียงยี่สิบแปดบาทกว่า แก๊สหุงต้ม ขนาดสิบห้ากิโลกรัมปัจจุบันถังละสี่ร้อยยี่สิบสามบาทจะเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบบาท ลดค่าไฟฟ้า บ้านหรือครัวเรือนจากหน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ให้เหลือเพียงหน่วยละสองบาทห้าสิบสตางค์ ประเทศครอบครัวละ สามหมื่น บาท ทุกครอบครัวนะครับแปดล้านครอบครัวเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและก้าวความยากจนไปด้วยกันลดปัญหาความเหลื่อมล้ำสร้างงานสร้างรายได้ยกระดับการศึกษา พัฒนาภาคอุตสาหกรรม ยกระดับการขนส่ง การคมนาคมเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกคนนะครับ พี่น้องครับ ผมเองผมพูดไม่เก่ง แต่ทำงานประสานประโยชน์ได้กับทุกฝ่าย และนำพาคนเก่งๆมาทำงานร่วมมือกันก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อสร้างความสงบสุขให้ความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติและประชาชน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญถึงแม้ผมจะพูดไม่เก่งประชาชนทุกคน มีความรักมีความรักสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะเราจะนำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองกว่าปัจจุบันนี้ผมขอฝากพรรคพลังประชารัฐกับผู้แทนผู้สมัครทั้งหมดนี้ไว้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับ ผู้สมัครทุกคนครับเปิดโอกาสให้รับดอกไม้ได้เต็มที่เลยครับ เอา ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพรรคพลังประชารัฐทั้งเก้าคน
ตายเพราะผมแม่หลงยิ้มเนาะ
แต่ว่าเรา อันนี้มันเหมือนกับ